สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์ขอบคุณแฟนๆหลังเดินทางไปท่าเรือพร้อมดอกไม้เรียกได้ว่าบ่อยครั้งในอินสตาแกรมของหนุ่มเบิร์ดเทคนิคยังคงลงภาพความทรงจำที่ได้ใช้ร่วมกันกับแฟนสาวที่จากไปที่ยังคงคิดถึงแตงโมนิดาก่อนที่เธอจะกลับคืนสู่อ้อมกอดของพระเจ้าซึ่งหนุ่มเบิร์ดนั้นมักจะเผยภาพให้แฟนๆที่ติดตามในอินสตาแกรมกว่า 1,700,000 follower ได้เห็นความน่ารักและสดใสของแตงโมอย่างต่อเนื่องทั้งที่ก่อนหน้านั้นหนุ่มเบิร์ดไม่เคยที่จะลงภาพของแฟนสาวสักเท่าไหร่และเมื่อแฟนสาวจากไปเจ้าตัวก็ลงภาพความทรงจำระหว่างตนเองและแฟนสาวอย่างต่อเนื่องทำให้แฟนๆได้เห็นบางมุมของทั้งคู่ที่คนส่วนมากหรืออาจจะรวมไปถึงแฟนคลับไม่เคยเห็นล่าสุดหนุ่มเบิร์ดได้เดินทางไปที่ท่าเรือพร้อมดอกไม้สีขาวและยังได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เต็มไปด้วยดอกไม้ข้อความที่เต็มไปด้วยความรู้สึกและรูปภาพของแตงโมที่แฟนๆนำมาวางเพื่อไว้อาลัยนักแสดงสาวแตงโมที่ท่าเรือเป็นจำนวนมากโดยทางด้านเบิร์ดได้แชร์คลิปวิดีโอดังกล่าวพร้อมกับข้อความที่เขียนระบุไว้จากใจว่าขอบคุณมากนะครับซึ่งถึงแม้จะเป็นคำสั้นๆแต่มีความหมายสุดๆเพราะทุกคนนั้นได้เห็นการกระทำของเบิร์ดที่แสดงออกให้เห็นว่าเขานั้นขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยเหลือในเรื่องของแฟนสาวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ